สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้อุ๋ยก็ไม่ได้มีเมนูมาฝากค่ะ แต่มีวิธีการชำแหละไก่มาฝากชำแหละไก่ให้เป็นชิ้นสวยๆ แยกชิ้นส่วนออกจากกันยังไง พร้อมวิธีการสับไก่เพื่อนำไปประกอบอาหารได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนและวิธีการทำค่ะ ให้เตรียมมีดสับกรรไกร เท่านี้เองค่ะ แล้วเราไปลงมือทำกันเลย ก่อนอื่นนะ ให้เราสับ ขาไก่ก่อนเลยค่ะ สับขาก่อนเลยนะ นี่เราก็จะเหลือแบบนี้ สับส่วนคอค่ะ แล้วก็นี่เลย วันนี้บอกเป็นไก่บ้าน ไก่บ้านแท้ๆเลยล่ะค่ะ ให้เรานะ แยกชิ้นส่วนของ น่องไก่แล้วสะโพกออกก่อนเลยค่ะ นี่นะ นี่เราก็จะได้ส่วนของที่เขาเรียกว่านอสอนะ นี่เลยค่ะ แล้วเราก็ ใช้มือ หักออก นี่ค่ะ เราก็จะได้ส่วนของนอสอแล้วค่ะ แล้วเรามาดูส่วนของปีกค่ะ เราก็แยกส่วนของปีกนะ ส่วนของปีกถ้าเป็นปีกเต็มเขาก็จะมีส่วนของปลายปีก ปีกกลางแล้วก็ปีกบนนะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้ส่วนของปีก เป็นการแยกชิ้นส่วนออกจากกันเลยนะ ใครจะเอาส่วนไหนไปประกอบอาหารอะไรก็ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ส่วนของหน้าอกนะ ให้เพื่อนทำอย่างนี้ค่ะ จะใช้มีดก็ได้ หรือจะใช้กรรไกรก็ได้นะ ตัดออกเลยค่ะ ตัดส่วนที่เป็นหนังนะ ออก แล้วก็ใช้มือค่ะ นี่ เขาก็จะหักออกมาง่ายมากเลย แล้วเราก็สับ นี่ก็จะเป็นส่วนของโครงนะ นี่ก็จะเป็นส่วนของโครง ตูดไก่ นี่ค่ะ ส่วนของตูดไก่นะ ให้เราก็ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ แยกเป็นส่วนเลย นี่ นี่ก็เป็นตูด นี่โครงไก่ค่ะ แล้วเราก็จะมาเลาะส่วนของ หน้าอกนะ นี่ค่ะ ให้เราใช้มีดนะ กรีดตรงกลางเลยค่ะ ใช้มีดค่อยๆกรีดหรือใช้กรรไกรก็ได้นะคะเดี๋ยวก็จะใช้กรรไกรเป็นตัวช่วย แล้วก็ ใช้มือค่ะหักเลย จะเหนียวหน่อยนี่มันเป็นไก่บ้านด้วย เนื้อเขาจะเหนียวนิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะ ส่วนของหน้าอกนะสำหรับใครที่จะใช้หน้าอกแบบไม่ติดกระดูกนะนี่ค่ะแล่เลยเห็นไหมเขาจะเห็นเป็นโครง นี่ค่ะ เราจะใช้แค่ส่วนของหน้าอก นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นหน้าอกนะ นี่เลย หน้าอก นี่ก็จะเป็นสันในค่ะ ส่วนของสันในนะเขาจะมีนิดเดียวมีไม่เยอะนี่เลยค่ะสันในที่เขาเรียกว่าสันในค่ะ นี่เลยค่ะ มีเส้นเล็กๆนี่ก็จะเป็นโครงแล้วนะ ส่วนขาไก่ค่ะเราก็สับเลยค่ะสับเล็บออกเลย ก็จะแยกชิ้นส่วนง่ายๆเลยค่ะก็จะเป็นขาไก่ สันในหน้าอกแล้วก็ปีกเต็มนอสอ โครงไก่แล้วก็ตูดค่ะ นี่เลยสำหรับวิธีการชำแหละ ชิ้นส่วนไก่ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการสับไก่ค่ะเพื่อนำมาแกงนะนี่เลยสับเล็บออกเลยค่ะ นี่ นี่ ก็สับครึ่งแบบนี้ค่ะ สับครึ่งเลยค่ะ แล้วก็ส่วนของ ไก่นะผมก็จะทำแบบนี้ให้เราเฉือนในส่วนของตรงน่องออกจากกันเลยค่ะ แล้วก็หักแบบนี้นะคะเขาจะหักง่ายมากค่ะ แล้วก็ใช้มีดหั่นลงไปเลยค่ะ อันนี้คือกรณีที่เราจะใช้ทั้งตัวเลยนะนี่ วิธีสับก็สับคอ เราก็มา หั่นค่ะตรงหน้าอกนะ อันนี้ก็คือวิธีการสับ เพื่อจะนำไปแกงนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของคอ ส่วนของปีกค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยสับไก่นะ ส่วนของ อันนี้เราก็ใช้อย่างนี้ค่ะ ใช้มือนี่กดเขาก็ออกแล้วนะ ตูดไก่ ถ้าไม่ทานก็ตัดทิ้งเลยนะ ส่วนกรณีหรือไม่ทานก็จะเอาออกเลย ตูดไก่เราไม่เอา นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ไก่ค่ะ เพื่อนำไปแกงไปผัดได้เลยค่ะ สำหรับวิธีการชำแหละชิ้นส่วนไก่ และวิธีการสับไก่เพื่อนำไปประกอบอาหารค่ะ นี่ค่ะสำหรับวิธีการชำแหละไก่และการสับไก่เพื่อนำไปประกอบอาหารค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ